เพราะคนไปกินข้าวบนเรือลงตรงนั้น ครับผม ก็เป็นเทื่อแรกเลยที่เข้าไปแสดงกลางกรุงเทพฯ ขนาดนั้น รถทีมงานก็น่าจะถึงหมดแล้วครับ 11 ทางผ่านกลับบ้านว่าจะแวะไปหาน้องๆ ได้ไหม แวะไปที่ไหนครับผม หาน้องๆ ที่ไหนครับ อันถ้าจะบอกว่าแบบระวังฝนตกนะนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เข้าใจอยู่ว่าพี่น้องอยากแจ้งข่าวหรือเป็นห่วง แต่ว่าผมหังรู้สึกว่าเฮ็ดให้ผมกังวลใจแหม <laughs> มันสิเฮ็ดให้ผมเสียกำลังใจกังวลใจนะครับ ไปขึ้นชิงช้าใช่ไหมหัวหน้า เออ สถานที่กว้างวิวสวยริมแม่น้ำครับผม ขอให้คนเยอะๆ ขอให้ประทับใจ อยากให้คนหลายๆ ครับ เมื่อคืนนี้บ่มีคน <laughs> อยู่พัทยาสาย 3 ซอไปด้วยไหมครับ ไม่ได้ ไม่มีซอครับ รอบนี้ รอบนี้ไม่มีแอน มีแต่รอบเดือนหน้าครับ หลังสงกรานต์ จะมีแอนอยู่สองสามคิว แล้วก็สิรอปิดวงแล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย เห็นไหม แป๊บเดียว เปิดวงมาแป๊บเดียวสิปิดวงละ แต่ก็ทำงานทุกคืน เวลามันก็ผ่านไปเร็ว เดินทางปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ผมที่สมุทรปราการครับ บางพลี พรุ่งนี้ แล้วก็มื้อฮื้อกะสตึกบุรีรัมย์ เล่นสมุทรปราการเสร็จก็กลับบุรีรัมย์ Good morning ครับ ไปบ่มื้อแลงคุณบี เป็นกำลังใจให้นะลูก คนเยอะๆครับ ขอบคุณครับ แม่ไปทำงานไหมครับ นี่แม่ศรีนวล ว่าจะไปทำบุญวัดอเงิน อยู่ใกล้บ้านแม่หรือเปล่า นี่ครับ 8 โมงจริงๆ นัดพระ โทษ นัดพระไป 8 โมง แต่ว่าน้องบ่ทันฮอดอยู่ แต่ว่าจากบ้านผมไปเขาบอกว่าแค่ 15 นาที นางมาถึงแล้ว ไม่ตรงเวลาเลย <laughs> ไลฟ์สดรอ เพราะว่ากลัวง่วง
อันนี้หนูย้ายของ
ย้าย เอามาขึ้นรถคันนี้ พี่จะเอาอันผาดไป มาแล้ว ผ้าไตรอะไรผืนบางจัง
อะไรนะ
ผ้าไตรอะไรซื้อเป็นไหมเนี่ย
เอ้ย ผิดเหรอ น่าจะใช่นะ
ไม่เป็นไร เอาอันนี้แหละ
เขาเขียน
เขาบอกว่าใส่บาตรอย่าถามพระ
หนูว่าใช่นะ หนูว่าถูก
ปิ่นโตเหรอ
ใช่ รถเน่ามากเลย
มีอะไรอีก ลัง ถังอะไรอ่ะ
ถังใส่ลูกแบดของหนู คือหนูซื้อรองเท้าให้พระด้วย แต่ว่าแบบ
ดี
ได้ใช่ไหม
ได้ ดีสิ
โอเค
ได้หมดเลยภาพ หมดแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
วิวต้องเอารถเข้ามาจอดนี่นะ แต่ต้องถอยให้พี่เลื่อนขยับรถออกไปก่อน โอเค เรียบร้อย ชาร์จแบตใส่นอ เป็นเจ้าของรถแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้รถ บ่ได้ขับรถแล้วก็บ่รู้ ว่ารถเขา ใช้งานอิหยังแบบใด เป็นแต่อยากหัว บางทีเติมน้ำมันยังต้องถาม บ่ฮู้หม้องชาร์จแบต ครับผม นัดกันกับแม่น้องคณิงด้วยครับผม พี่อยากรู้ว่าเขาชาร์จแบตกันตรงไหนวะรถรุ่นเนี้ย
แบตจะหมดยัง
จะหมดแล้วมีแบตสำรองไหม
มีอ่ะ
เออโอเค
อันเนี้ยปะ
เยี่ยมได้
เอ้ยมันติดเอ้ยไม่งั้นเออมีแค่นั้น วางนะ
เธอได้นอนหรือเปล่าเมื่อคืน
ได้อยู่เออแหละได้นอนหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่ได้นอนไงเพราะว่า ถ้าพี่ต้องได้ พี่ถึงรีบนัดเช้าแล้วก็จะได้ กลับมานอนไง ช่วงนี้ไม่มีเสียง
บาปเลย
ไม่ คือถ้าสมมุติว่า เราไปตอนเพลตอนแรกพี่คิดนะว่าถ้าไปตอนเพล พี่กลัวจะไม่ได้นอนเลยเพราะว่าถ้าจะได้ทำอะไรช่วงกลางวันเนี่ยพี่จะเป็นคนไม่ค่อยหลับ
ข้าพเจ้าขับ
<laughs> เบียงบ่ายเบียงบ่ายเนี่ย ไลฟ์สดค้างอยู่นี่
เอาเหรอ
เออ
โดนด่าช้ำ
ใคร
ไม่อันนี้ก็ผิดเองแต่ว่า
ทำไม
มัน ติดตรง Market Village นะ
อ๋อโอ้ยตอนเช้ามันรถมัน
คือไปอยู่เลนผิดไปอยู่เลนที่เขาจะต้องยูเทิร์นใช่ไหม
ตอนเช้ามันรถติดอยู่แล้ว
แต่ว่าเราตรงใช่ไหมแล้วเราก็ติดตั้งนานเอ้าคนอื่นเขายูเทิร์นอะไรก็ไม่รู้ เออชิปเป่ง
เขาก็เลยด่า
ไม่ใช่เราผิดพี่แหละด่า
โอ้ย
โดนด่าฉ่ำ ไปเลย แต่ว่ามาฝนตกนะทางมอเตอร์เวย์
เนาะ
ใช่ อันนี้
เขาบอกว่าไม่ไกลนี่ประมาณ15 นาทีจากบ้านเราไป
อ๋อ
เอา
ให้เปิดแมปไหม
ถือ ไลฟ์สดดูก่อน คุยไปเลยเผื่อมีคนถาม
อุ้ย ทำไม่เป็นนะ เดิน
เผื่อมี
เดินทางปลอดภัยจ้าอนุโมทนาสาธุ
จะไปทำบุญให้พ่อครับ
วันนี้
พี่เอารูปพ่อมาด้วยนะ
จะไปทำบุญให้พ่อเพราะว่า ไปดูหมอที่พี่บอยแนะนำมาเอ้ย
ฟัง
เออ
พี่โอ
พี่โอ แนะนำมา เออเขาก็บอกว่า เราอ่ะ
พ่อเป็นห่วงเรา
เขาเรียกอะไร พ่อเป็นห่วงเราที่สุดในบรรดาสามคนอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็เขาก็ทักว่าแบบเราอะ ทำไม่เคยทำบุญให้พ่อ แค่คนเดียวเลยใช่ไหมหมายถึงว่า วิวอะ เวลาทำบุญอะวิวทันทำรวมคือเหมือนเราก็ทำให้ตาให้อะไรเงี้ยเราก็เขียนชื่อรวมหมดแต่ไม่เคยทำให้พ่อแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเอ้ยแล้วเรามานึกเออจริงเราอะไม่เคยทำให้เฉพาะพ่อเราแบบ เขียนคนอื่น
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยรังสิตนครนายก
เขียนแต่ชื่อแบบว่า
อืม
คนตายแบบรวมกันอะ
65 แล้วเลี้ยวซ้าย
มีสี่ห้าคนแล้วเขียนรวมหมดอะไรเงี้ย
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
เศร้าเลย ก็เลยแบบ ต้องทำ
แกเปลี่ยนชื่อบ่อยนะต้องเขียนชื่ออะไรบ้างอ่ะ
เขียนซองเลย <laughs> อันนี้ก็ ไม่เคยถวายผ้าไตรซื้อวิน
อืมได้มัน
อันนี้
ก็เรียกผ้าไตรเหมือนกันแหละ
อุ้ย ไม่เคยไลฟ์สดเลยทำครั้งแรก
พี่ไลค้างไว้ไงพี่ลงมานอนรอเพราะว่าไอ้ถ้านอนอยู่ข้างบนน่ะพี่กลัวพี่แอนไม่หลับ
เด๋อจัง อ๋อ
เออกลัวแอนไม่หลับก็เลยมานอนรออยู่ข้างล่างแล้วทีนี้กลัวหลับ ก็เลยไลฟ์สดหาเพื่อนคุย
มาที่วัดอเงินหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ใกล้ใกล้บ้านพี่ไหมคะ
จากนี่ไป16 กิโลเขาบอก
โอเค
แต่มันช่วงเช้ามันก็จะรถติดหน่อยแหละ
พี่ที่รู้จักกันอะที่เขาแบบว่าเหมือนเป็นแฟนคลับพี่บอยพี่แอนอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่า หน้าวิวเหมือนพี่บอยอยู่นะวิวก็เอ้าก็ต้องเหมือน <laughs> เขาบอกยิ้มคล้ายๆกันตลก ขอบคุณค่ะ